สวัสดีครับสวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะครับสลับในนะครับช่องหวยลาวทุกๆท่านกันเลยนะงวดที่แล้วก็ยินดีด้วยนะฮะเข้าไป2งวดติดๆแล้วนะครับโดยเฉพาะ9เน้นๆสำหรับ FC ตัวยงฟัน9ลูด9วิ่ง9ตัวเดียวนะฮะฟันเน้นๆวิ่งตัวเดียวเข้าอยู่แล้ว2งวดติดเจาะเข้า98ตรงๆเสียดาย3ตัวเนาะนะครับให้ไป6 98ออก798นั่นนะฮะแต้มเดียวเองเกือบเข้า3ตัวตรงๆก่อนจะไปดูในสรุปมาดูในสถิติกันก่อนเลยซึ่ง ก็มีประโยชน์อยู่นะสถิตินะครับโดยเฉพาะเนี่ยมันไม่ค่อยออกเลขเดิมที่เคยออกไปแล้วนะฮะเนี่ยก็อาจจะตัดออกไปเลยก็ได้ออกอยู่นั่นนี่ ใส่วาวบ่ออกนะ7337นะถ้ามันเริ่มมาแล้วถัดไป มันก็ต้องออกเลขเดิมนะครับเนาะยิ่งเอาในตำแหน่งตรงเนี้ย ในครั้งล่าสุดเนี่ยในที่ออกบนเนี่ยเท่าหลักแสนหลักหมื่นเนี่ยมาเป็นเลขวิ่งนะย้อนไปนะ7กับ3นี่มา7 1กับ5นี่มา1 4กับ2นี่มา4เนี่ยเนาะ ก็ตำแหน่งตรงนี้มาเป็นเลขเด่นก็ได้นะครับเนาะมาดูในสถิติบนซึ่งในบนล่าสุดออก98นะฮะ เพิ่งออกไปนะครับเนาะเลขนี้นะครับเนาะออกอีกแล้วนะครับ มาดูในล่าสุดนะฮะ103798นะครับเนาะก็เพิ่งออกไปได้ไม่นานนี่แหละนะ98ได้เดือนที่แล้วนี่แหละนะครับ9697เนี่ยออกงามพร้อมกันนั้น9 97 98ถัดมาเป็น734601ไปก่อนหน้านี้อีกนะฮะก็จะเป็นในที่ใน3 3 8 3 5 9 8นะครับแล้วก็509902ก่อนหน้านี้อีกนะฮะก็จะเป็นในที่ใน0 081498นะครับถัดมาเป็น508366นะฮะ แล้วก็ ช่วงสุดท้ายนะครับก็เป็นที่ใน636198นะฮะถัดมาก็เป็นที่ใน0 96622เนี่ยมันก็ไม่ได้ออกเยอะนะ98บน นะฮะเนาะ จะเบิ้ลไหมนี่นะเบิ้ล662266นะ99มันก็มีโอกาสนะที่จะออกเบิ้ลอีกนะเพราะว่าครั้งก่อนเนี่ยมันก็ออกเลขเดิมนะ7337ในตรงนี้ เนาะ แล้วในล่าสุดนะถ้ามันจะออกเลขเดิม มันก็ต้องเพราะว่า66นะมันก็ออกไป2ครั้งถ้าจะออกเลขเบิ้ลก็เบิ้ลซื้อเบิ้ลแค่22หรือ99เนาะ นี่ในตรงนี้ นะ เพราะว่านะนั่นแหละ66มันก็ออกไป2ครั้งถ้ามันจะออกมาออกครั้งที่2มันก็ต้องเป็น99หรือ22เลขเบิ้ล นะครับเนี่ยมันก็มีในตรงนี้ด้วย หรือจะออก66อีกนะฮะเป็น รอบที่3นะครับก็ได้เนาะ นะก็ลองนำไปลุ้นแล้วกันแต่ที่แน่ๆนะวิ่ง9วิ่ง6นะถ้าในตำแหน่งตรงนี้ วิ่ง9กับ6ไม่6ก็9ไม่9ก็6นะฮะเลขเบิ้ลก็2299ก็ลองนำไปเปรียบเทียบกันกับในชุดสรุปก็ได้นะครับเนาะและนี่ก็เป็นในสถิติหวยนะครับก็อย่าลืมแล้วกันนะนี่ในงวดที่แล้วมันออกเลขเดิม ในงวดนี้ถ้าจะออกเลขเดิมก็ซื้อ 4 6 0 1 9 9 0 2 8 3นะครับ6 6หรือ2 2เนี่ยก็มีไม่กี่คู่นะ1 2 3 4 5 6 7 7คู่เท่านั้นนะ ยังไงก็ลองไปพิจารณากันนะครับกับในชุดสรุปนะก็ไปดูในชุดสรุปกันได้เด้อนะครับ
นะฮะก็หลังจากที่ได้ดูนะครับสลับในนะครับสถิติเลขที่ออกกันไปแล้วนะฮะก็มาดูกันนะครับสลับในชุดสรุปนะครับเนาะก็ไปออกนะครับเนาะในที่ใน98นะเสียดายนะครับ3ตัวที่ให้ไปในที่ ใน6นะ6 9 8ออก7 9 8นะ แต้มเดียวเนาะสิออก6กับ6ไข่เนาะนะครับมาออก8นะจะได้3ตัวตรงๆสักหน่อยแต่งวดหนึ่งก็ไม่ได้นะครับเนาะ วันนี้ก็ขอให้โชคดีนะฮะเข้านะฮะถูก3ตัวแล้วกันงวดที่แล้วใครไม่ถูกงวดนี้ก็ขอให้ถูกนะฮะขอให้เข้าแล้วกันนะครับเข้ามา2งวดติดๆแล้วเนาะ นะครับน้องงวดนี้ก็ขอให้ถูกอีกเข้ากันอีกแล้วกันนะครับวันนี้วันที่นะครับ หลงมือแล้ววันที่10นะฮะ10 กยนะครับวันที่10วันนี้ให้ไปในที่เด่น6เนาะเด่น7แล้วก็ในเด่น8ก็คาดการไว้ว่าหวังว่าจะมี6จะ7จะมา8จะมีแล้วกันนะก็ขอให้โชคดีกับในตัวเด่น3ตัวแล้วกันนะครับเนาะส่วนในจับคู่ในวันนี้นะฮะก็จะเป็นในที่71 72 74 76 78 79นะฮะสลับในเด่น7ก็หวังว่าจะมี7แล้วกันนะฮะถ้า7มาก็ขอให้มีอยู่ในนะฮะ6ชุด6คู่นี้นะขอให้เข้าตรงๆนะครับออกตรงๆเลยแล้วกันนะครับส่วนนะฮะต่อไปนะก็จะเป็นในชุดเด่น6นะฮะเด่น6 6ชุด เป็น66 60 68 6 9 6 3 แล้วก็64นะ63 62นี่ออกบ่อยเด้อนะครับหวยไทยเนาะ นะครับเนาะก็อาจจะมาออกหวยลาวนะครับในวันนี้ก็เป็นได้นะครับก็จะเป็นนะฮะสลับในชุดเด่นนะครับในชุดนี้นะฮะ งวดที่แล้วใครไม่ถูกนะงวดนี้ก็ขอให้ถูกโชคดีแล้วกันนะครับหรือเลือกไม่ได้ว่าจะเอาเลขไหนนี่ก็เอาตัวที่ท่านชอบแล้วกันนะฮะคนสิถือซื้อเลขใดก็ถือหรอกเนาะนะครับ ตัวกันนะฮะก็จะเป็นในที่ใน82 83 84 85 80 แล้วก็81นะครับหรือชอบในตัวกันนะก็อาจจะจับไว้นะฮะแค่ในชุดนี้ก็ได้นะครับนะสลับในชุดในเด่น8นะครับ ส่วนใน3ตัว ก็ติดไว้น้อยๆนะฮะพอได้ลุ้นนะไม่แน่ก็อาจจะถูก3ตัวก็เป็นได้นะครับก็จะมีที่281 985นะครับแล้วก็664วันนี้นะฮะหวยวันนี้ก็ระวังเลขเบิ้ลไว้ด้วยนะครับเนาะ ที่ได้ดูสถิติก่อนหน้ากันไปนั่นแหละนะครับเลขเบิ้ล22ไหมหรือ99เนาะ ก็ระวังเลขเบิ้ลไว้ด้วยนะวันนี้ ติดเลขเบิ้ลไว้ด้วยนะครับ ที่น่าสนใจก็22นะฮะหรืออาจจะเป็นใน66หรือ99นะครับ ส่วนอีกชุดหนึ่งนะครับ3ตัวเป็น960 238นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ใน674นะฮะ3ตัว3ชุดนะติดไว้นะฮะติดไว้น้อยๆแล้วกันนะพอได้ลุ้นไม่แน่ก็อาจจะโชคดีถูก3ตัวก็เป็นได้นะครับและนี่ก็จะเป็นนะฮะสลับในสรุปนะก็อาจจะลองนำไปเปรียบเทียบกันนะครับกับในสูตรนะครับเนาะในสูตรที่ลงให้ก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับเนาะเสียดายเนาะ <laughs> ในงวดที่แล้วนะเสียดายนะโอ้ยคิดแล้วคิดอีกนะเสียดายเสียดายเสียดายนะครับ698นะออกมา798เนาะ วันนี้แหละจะถูก3ตัวตรงๆก็ไปดูในสถิติล่างนะฮะแล้วลองนำมาเปรียบเทียบกันก็ได้นะครับก็ขอให้โชคดีกับในหวยลาววันนี้แล้วกันนะครับ
หลังจากนะครับที่ได้ดูชุดสรุปกันไปแล้วนะฮะก็มาดูในสถิตินะครับในหวยลาวซึ่งล่าสุดนะหวยลาวออกล่างไปในที่ใน337เนาะ37นะครับ98อ่ะมาดูในสถิติเลขที่ออก3798นะเลขล่างจริงๆเลยนะเลขล่างมันไม่ค่อยออกเลขเดิมเนาะ3798แต่เลขบนนี่ก็พอมีโอกาสที่ออกเลขเดิมนะแต่เลขล่างไม่มีเลยเนี่ยหรือจะเอาเลขที่มันออกไปแล้วเนี่ย ไปเป็นเลขดับก็ได้เนาะก็พอช่วยได้ อ่ะไปดูนะฮะในเลขที่ออก37นะก่อนหน้านี้เป็น0 2 3 7 9 4 5 6 4 0 91 นี่อาจจะตัด 4091 ออกไปเลยก็ได้นะครับ แล้วก็จะเป็นในที่ใน 9 2 3 7 4 1 2 1 5 0 นะครับแล้วก็ 92 ไปก่อนหน้านี้อีกนะฮะก็จะเป็นในที่ใน 2 2 5 3 7 1 0 ถัดมาเป็น 0 3 9 0 5 7 แล้วก็จะเป็นในที่ใน 95 3772 นะฮะถัดมาเป็น 0985 นะครับแล้วก็ 96 แล้วก็ไปดูอีกสักช่วงหนึ่งนะช่วงสุดท้ายนะก็เป็นในที่ใน 7 8 3 7 นะฮะแล้วก็ 38เนี่ยถัดมาเป็น 0 1 3 9 37 เนาะมันก็มีโอกาสที่จะออกเลขเดิมอีกนะเพราะว่ามันก็เคยออกอยู่ ก็อาจจะตัดเลขตรงนี้ไปเลยก็ได้นะที่เคยออกไปแล้วนะครับเนาะนะก็ตัด 4 0 9 1 5 0 9 2 9 0 นะครับ 8 5 9 6 3 9 3 7 นะครับเนาะนั่นแหละนะฮะ ก็ถ้าเลขเด่นงวดที่แล้วตำแหน่งตรงนี้ไม่มา604ก็ลองนำไปนะครับเปรียบเทียบกันกับในสรุปก่อนหน้านี้ ก็ตำแหน่งตรงนี้ก็มาเลขเด่นได้อยู่เนาะ8กับ9มา8มา9 5กับ4มา5 7กับ7มา7 6กับ0มา0เนาะเนี่ยหรือว่าล่าสุดนี่5กับ6เนี่ยเลขเด่นเลขวิ่งนะฮะ5 6นะครับหรืออาจจะนำไปจับเปรียบเทียบกันกับในสถิติที่ออกบนก็ได้นะเมื่อกี้ที่ให้ไปในช่วงต้นคลิปนะครับ5ตัวไหนนะฮะ5ก็ ซื้อใกล้เคียงกับในตัวนี้เนาะ นี่57 58ก็ซื้อ59เนาะ ซื้อ59นี่50ตัดออกไปนะครับ51นะ ซื้อ56 59 51นะที่น่าสนใจ56 59 51นะเลขใกล้เคียงถ้า6ซื้อใกล้เคียงกับตรงนี้อันนี้69 69ก็ต้องเป็น60หรือ68นะครับนี่แหละ ใครชอบก็นำไปซื้อไว้ติดไว้แล้วกันนะครับย้ำว่ามันเป็นเพียงสถิติเท่านั้นนะบางทีก็หวยออกมานี่ก็อาจจะไม่มี5นะครับ6อาจจะไม่ออกเลยนะฮะก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับแล้วก็ขอให้โชคดีถูกกันดีแล้วกันเนาะสำหรับในชุดสรุปงวดที่แล้ว98ตรงๆนะฮะ3ตัวเกือบแตกแล้วนะฮะให้ไป6 9 8นะออกมา7 9 8นะครับเกือบเข้าตรงๆแล้วเนาะวันนี้แหละนะฮะก็ขอให้ถูกตรงๆเข้าตรงๆเลยแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ